สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นก้อยหอยปังจ้า
หอยปังหอยนา
ก่อนสิไปรับชมน้องเนยก็ฝากติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยพร้อมจ้า จ้า มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้านี่ หอยปังเด้อจ้านี่ หอยปังหอยนา ซื้อมาจ้านี่ เพราะว่าช่วงนี้หายากยาก บ่แม่นหนาเนาะแม่
มันบ่มีน้ำหลายเด้ปีนี้
ได้ซื้อมาจ้านี่ ซื้อบาทนี่แม่
ซื้อ 100 จ้ะ โลละ 100
โลละ 100 ติ
เป็นตาเลี้ยงคือหยังนี่
จ้า
แช่ไว้
ไปก็เอา แม่บ่เอาขี้มันออกบ่แม่
ออกตัว
จ้ะ เอาหอยออกมาก็เอาขี้มันออกจ้ะ
หีดขี้ออกอย่างดี เดี๋ยวสิแยกพร้อมนะจ๊ะ
ตัววัตถุดิบก็สิมีเป็น บักนาว ผักหอม มะกอกจ้ะ ผงชูรส เกลือ น้ำปลา พริกผงจ้ะ แล้วก็มีเป็นข้าวคั่วจ้ะ เฮ็ดใหม่ๆเลย พริกข้าวคั่ว
ตาลออกนะ
แล้วก็น้ำปลาแดกจ้ะ ต้มใหม่ๆจ้ะ แล้วก็เอาตาลออกพร้อมจ้ะ โอ้ ลืมไปจ้ะ มีตะไคร้พร้อมจ้ะนี่ อาจจะเป็นเจ้ายองแม่ แม่น้ำหอม
แม่น
จ้ะ มีแกะเบิ่งคร่าวๆจ้ะ
มันดนเนาะ ต้องตัดไปตอนแล้วพร้อมเฮ็ดให้เบิ่งจักหน่อย
จ้ะ
อันว่าจะสั่นออก เอาตามันออก
แล้วก็เอาตาออกจ้ะ
นี่ ตามัน เอาหวานจะปวดหัว
ขี้ได้ไหมแม่ โอ้ ขี้มันค่ะ
ขี้ก็เอา
เอาคือเก่าติ
เอาตัว
จ้ะ จ้ะ มาเฮ็ดกันต่อเลยจ้ะ จ้า นี่ก็ลืมบอกไปจ้ะ วิธีเบิ่งหอยนาหอยปังจ้ะ หอยนาก็สิบ่มีก้นแหลมๆจ้ะ เป็นตุ่มๆจ้ะนี่ ส่วนหอยปังก็สิเป็นเนาะ นี่จ้ะ ก้นแหลมๆจ้ะ วิธีเบิ่งจ้ะ ของภาคอีสานก็เบิ่งประมาณนี้จ้ะ จ้ะ ต่อไปก็มาคั่นกันเลยจ้ะ จ้ะ เอาเกลือใส่ช้อนหนึ่งจ้ะ แล้วก็เอาบีบมะนาวใส่จ้ะ บ่ให้คาวจ้ะนี่
มันจะแซ่บเท่านั้นเลย
ต่อไปก็เอาตะไคร้จ้ะ ใบตะไคร้ มายองๆใส่จ้ะ มาขยำใส่ยำจ้ะ บ่ให้มันคาวจ้ะ มันหอมๆ ส่วนขี้มันก็มีเด้อจ้ะนี่ อาจจะเฮ็ดจั่งกันนี่ล่ะจ้ะ จงตะไคร้ไว้อยู่ คั่นจ้ะนี่ พอแล้วแม่
อืม
จ้า หลังจากคั่นแล้วก็เอาน้ำล้างจ้ะ ให้สะอาดสะอาด
ล้างสองน้ำ
สองน้ำเลยแม่
อืม
จั่งสิบ่คาวติจ้ะ เฮ็ดจั่งกันเด้อจ้า ทั้งขี้ทั้งหัวมันเลย จ้า นี่ล้างน้ำที่สองจ้านี่ ต่อไปก็สิเอาไปซอยจ้า นี่ จ้า ฮอดขั้นตอนการซอยหอยละจ้า ส่วนที่ขอมาเนยก็สิเฮ็ดให้เฮ็ดตามอยู่จ้า ที่ว่าอยากเห็นน้องเนยเฮ็ดแม่นบ่จ้า เฮ็ดแนวกินน้องเนยก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่จ้า เป็นยำไส้ตันจ้า เนยก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งจ้า เดี๋ยวมานี่จ้า ซอยหอย แม่ขี้มันบ่ได้ซอยหรอกเนาะ
บ่
จ้า
ยังไม่กินเลย ใส่เลย
จ้า ฮอดขั้นตอนการก้อยแล้วจ้า ใส่พริกผงลงไปจ้านี่
เอาขี้ใส่
จ้า ต่อไปเอาขี้ใส่ แล้วแม่นะมันแสบขี้มัน
เอาขี้ดิ เผ็ดๆ บ่หน่อย
บ่ต้องเอาเผ็ดคักเลยแม่
เดี๋ยวน้องฟางกินน้ำบ่ได้
จ้า ต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วจ้า
ตำเองเลยเด้อ หอมเลย
เอาข้าวมาคั่วตำเองติแม่
แม่น
บ่ปั่น บ้านน้องเนยบ่ปั่นจ้า ย่าน
บ่หอม เอาเกลือใส่แล้วบ่ของเราจักหน่อยๆ ก็ได้
เลยตำเอาจ้า เอาเกลือใส่จักหน่อยจ้า ต่อไปก็น้ำปลาแดกปลาร้าจ้า
หน่อยหนึ่ง
น้ำปลาแดกปลาร้าแล้วก็สิเป็นผงชูรสจ้า ต่อไปก็สิเป็นน้ำปลาจ้า เครื่องครบบ่แม่มื้อนี้
ครบรส มันเค็ม
จ้า
ซีมอีกทีหนึ่ง ใส่บักกอกนำ
เอ้ย น้ำมันแซ่บบักกอกเลยล่ะแม่ ส้มๆ จ้ามะกอก
นี่ เดี๋ยวไปหาถุงมาคั่นก่อน
จ้า ต่อไปก็คนๆๆ ให้มันเข้ากันจ้า ก่อนจะผักหอมลงจ้า จ้า ต่อไปเอาผักหอมลงเลย เรียบร้อยจ้า ต่อไปก็เอาไปคั่วจ้า บัดทีนี้
แม่สิกินดิบอยู่ผู้เดียว เอ้า เป็นอะไรเนาะ หนาว
หอยดิบจ้า กับน้องฟาง เลยสิไปคั่วเอาจ้า บัดทีนี้ จ้า น้องเนยก็สิเอามาคั่วให้จ้า บัดทีนี้ โอ้ <laughs> จ้า มาคั่วไฟร้อนๆ จ้า มันสุกๆ บัดทีนี้ โอ้ จ้า เอิ้นคั่วจ้าบัดที่นี่ มีดแบ่งไว้บ่แม่ของมีดนะ
แบ่งไว้
จ้า มีมันกินดิบจ้า เพิ่นเลยสิบ่คั่วจ้า แต่ว่าน้องเนยกับน้องฟางกินสุกจ้า
น้ำเดือดจังหน่อย น้ำใหม่หม้อ
ย่านไหม้หม้อดิ จ้า เดี๋ยวมานี่จ้า
ดีจ้า กินข้าวกับก้อยหอยนาเด้อจ้า มื้อนี้ น้องฟางมาดีก่อนลูก
จ้า ฮอดขั้นตอนการกินแล้วจ้า
จ้า
มากินกันเด้อจ้า บัดที่นี่
กินโซก่อนเลย
แซ่บๆ
น้องฟางนี่ปลาทู กินทีละโตลูก อันนี้ ขั่วก้อยหอยนา
แม่กินให้เบิ่งนะแม่ คำแรกๆ เลย
ยังแม่กินดิบเด้อของแม่
ดิบจ้านี่
หัวมันกินแขนดี
จ้า ที่น้องเนยถือเอาก็คือไอ้ทักเพิ่นไปถ่ายคลิปจ้า บ่เลยเอาขากล้องไปนำจ้า เลยบ่มีขากล้องจ้า เลยเอามือจับถ่ายไปก่อนจ้า ถ่ายมีดกินจ้า
จ้า
แม่
สิลองสั่งอยู่ดอกจ้า เที่ย สิได้สั่งจักมื้อบุญเนาะ
จ้ะ แม่เก็บใส่แม่ ผักแน่นะแม่
ผักชีน้ำจ้า มีน้ำลูกแพร
ผักชีน้ำติ
ต้มใส่นี่แซ่บเลยนี่แม่น
เห็นเต็มหนึ่ง
น้ำไปแพ้ ขอมาเหมือนกัน
เพิ่นเราไปแพ้เห็นอยู่ว่าเราบ่รู้จักชื่อมันหยังก็แบบ ผักแพน้ำ
ผักชีน้ำจ้ะ
โอ้ ผักชีน้ำ
เจ็บแขว
จ้ะ
โอ้ แซ่บเด้อจ้ะ หัวใหญ่เนาะ แข็งๆ ก็แบบ
ฟังกี่โซ่แล้ว กี่โซ่แล้ว
โซ่เลยฟัง ของแม่โซ่ดิบเลยของแม่
เร็ว เจอเลย อ๋อ อยากกินปลาทู
ใช่ไหม
จ้ะ
แข้งเจ้าของด้วยจ้ะ น้ำเนาะ
อาจจะสั่นแน่ๆ ขออภัยจ้ะ เพราะว่าเนยบ่ได้ถือขากล้องจ้ะ เอามือเนยถือเลยจ้ะ
สุดยอดเลยนี่
แซ่บบ่แม่ ฟังว่ากินหอยฟัง กูลืมไปจ้ะ มีแมงพร้อมจ้ะนี่ แม่ไปใส่ไฟแมงจ้ะ หน้าหนาวแม่เนาะ บ่ค่อยเข้าเนาะ
มีเสียงฮ้องแม่แม่
มื้อเช้านี่จักองศาคือแม่ แม่กะว่า
จักแล้ว
หนาวคักเนาะ นั่งสั่นเลยมื้อเช้านี่จ้ะ
แดดออกไคจังหน่อย โอ้ แต่มันไล่เป็นเนาะลูก
จ้ะ
โอ้ยกินเยอะนะโตก็แม่ลูกเป็นนิสัยแท้ มึงเบิดตัวนี้ก่อนนั่นสินะ มึงเบิดเลย
มากินหอยโชว์เลยฟัง
อยากกินไข่หอยเบิ่ง ฟังมันมักปลาทู <laughs> แม่กินเปลือกก็ได้ อืม อืมอืมยุบอืม
หอดแก้วบองมาแม่ ก็มาซิม
งั้น รถสั่งเลยเด้อจานบอกนะ
จ้าสำหรับใครอยากสั่งแก้วบองก็โทรมาที่ 0842616702 จ้าโทรมาได้จ้าได้รับตลอดจ้า สำหรับใครซื้อสั่งซื้อแก้วบองจ้าแก้วบองขายคือเก่าจ้า น่ากินได้เบิ่งได้แม่เพราะฉะนั้นขายแก้วบองนำ
ตำเองเฮ็ดเลย
จ้า
มีติดครัวเรือนไว้จ้าอยู่นี่บ่ค่อยขาด
เนาะเอาผักมากินน้ำกันแล้วกินง่ายๆจ้ะ จ้าน้องเนยก็จะกินจักน้อยจ้ะมีจับให้เบิ่งจ้าบัดที่นี่ สลับกันก่อนจ้ะ
กินคำสุดท้ายก่อน
จ้ะ
ไข่ใหญ่ๆเลย รูปมากลาบหายตัวนี้ กินคำใหญ่ๆ
<laughs> มันบ่ขึ้นดิ
อืม
จ้า สวัสดีจ้ามาจ้าบัดนี้เลยตามได้กินจ้าบัดที่นี่ ทายบ่โดนมันได้จ้าทายข้าวเดียว มาฟังเฮา กิน ก้อยหอยกันจ้ะก้อยหอยสุก อืม ชอบค่ะ อืม ผักที่น้ำตรงนี้ เป็นช่วงนี้หิวจ้ะเพราะว่าสวยจะไม่ให้คลิป อืม จ้ะ เลือกแตง แม่บอกว่ายังไงไปจับไปเจอค่ะ
แม่เพชรแก้วบอง แต่แซ่บก้อยหอยคัก หอยนาหน่วยใหญ่ๆก้อยแซ่บ มันหัวแข็งดีเนาะ
จ้า
คือหอยปังได้ล่ะ
แม่นอีหลีจ้ะ
ตระกูลเดียวกันเลย
จ้า บางคนอาจสิสงสัยจ้าว่าเนยบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เป็นวันหยุดจ้า วันรัฐธรรมนูญจ้ามื้อนี้ จะไปชดเชยวันพ่อจ้า โรงเรียน ก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆจ้าช่วงนี้ กินผักกับวะ กินเลย กินเลย ชอบ
โอ้ โชว์ผักเลยบ่ฟัง
กินยาก
น้องฟางบ่จักหนาวเด้อน้องฟาง นุ่งเสื้อแขนยาวให้ ฮึๆๆๆ เดี๋ยวตะเว็นบ่ายๆอาบน้ำให้ จั่งสิใส่ให้เพิ่น ที่จริงมันก็เย็นอยู่ แต่มันมีแสงแดดอยู่เนาะ ยามเว็นเนาะ
ค่ะ
ไคอยู่บ่ทันลม
อุ่น จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้า เนยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย